วิธีบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF บนโทรศัพท์ Android สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF บนโทรศัพท์ Android มาแนะนำกันค่ะ เพราะผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android บางคนค่ะ ก็อาจจะต้องการบันทึกหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ให้เป็นไฟล์ PDF เพื่อจะส่งต่อไปยังอีเมล หรือบางคนนะคะต้องการบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF เนี่ยเพื่อเก็บไว้อ่านนั่นเอง ดังนั้นค่ะเราก็สามารถบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF ได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยผ่าน Google Chrome ค่ะ แล้ววิธีบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF บนโทรศัพท์ Android ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ต้องการบันทึกไฟล์ PDF ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้แตะที่จุด สาม จุดค่ะ และกดที่แชร์ กดพิมพ์ค่ะ และหลังจากนี้ค่ะให้เรานะคะ แตะที่บันทึกเป็น PDF ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีบันทึกหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF บนโทรศัพท์ Android นั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ